เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็มาถึงแบบฝึกหัด สี่จุดสาม หน้าที่ สองร้อยแปด ข้อที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ ว่าจากรูปที่กำหนดให้เนี่ยบริเวณแรงเงามีพื้นที่ประมาณกี่ตารางหน่วยกันครับ อ่าเอาละครับ แล้วก็มาดูรูปแรกกันเลยดีกว่าครับผม รูปแรกก็คือรูปนี้นะครับ บริเวณที่แรงเงาก็คือบริเวณนี้นั่นเอง ซึ่งเราจะมาทำการคิดจากอะไรดีกันครับผม หลักการในการคิดนะครับ เราก็คิดจากรูปใหญ่นะครับผม รูปใหญ่ ลบออกด้วยรูปที่ไม่ถูกแรงเงาครับ รูปที่ไม่ถูกแรงเงา แรงเงา ก็จะได้เท่ากับรูปที่แรงเงานั่นเองครับผม น้องๆอาจจะงงนะครับผม ก็สมมุตินะครับว่าเรามีรูปแบบนี้นะครับผม แล้วมีรูปที่แรงเงาอยู่ตรงนี้นะครับผม รูปทั้งหมดคืออะไรครับ รูปทั้งหมดก็คือรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ๆตัวนี้ใช่ไหมครับผม รูปใหญ่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้ แล้วรูปที่ไม่ถูกแรงเงาคืออะไรครับ ก็คือรูปด้านนอกรูปสีแดงๆนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอารูปใหญ่ๆที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยมานะครับผม เราก็ทำการลบด้วยรูปส่วนที่ถูกแรงเงา ก็คือเป็นส่วนนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเหลืออะไรครับ มันก็จะเหลือเป็นรูปที่ถูกแรงเงาที่อยู่ข้างในนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้หลักการนี้ในการหาพื้นที่แรงเงาของแต่ละอันนะครับผม โดยหนึ่งตารางหน่วย ตารางหน่วยก็คือนี่ครับ คือหนึ่งตารางหน่วยนะครับผม เพราะฉะนั้นหนึ่งสี่เหลี่ยมก็คือหนึ่งตารางหน่วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นรูปใหญ่ทั้งหมดนี้มีกี่ตารางหน่วยครับ ก็คือเป็นสี่ตารางหน่วยคูณกับสี่ตารางหน่วยใช่ไหมครับ เพราะว่ากว้างสี่แล้วก็ยาวสี่นั่นเองครับผม ก็คือพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ทั้งหมด เท่ากับสิบหกตารางหน่วยครับผม ตรแล้วก็หน่วยนะครับ ตัวย่อ เพราะมาจากสี่เหลี่ยมที่เป็นสี่คูณสี่นะครับ แล้วก็พื้นที่ไม่แรงเงา ทีนี้เราจะมาหาพื้นที่ไม่แรงเงากันครับ พื้นที่ไม่แรงเงาเริ่มจากบริเวณนี้เลยครับผม พื้นที่ไม่แรงเงาบริเวณนี้ก็คือหนึ่งส่วนสี่นะครับผม หนึ่งส่วนสี่ของวงกลมนั่นเอง หนึ่งส่วนสี่ของวงกลมก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมที่มีรัศมีสองนั่นเองครับ หนึ่งส่วนสี่วงกลม มี r นะครับ r คือรัศมีมี r เท่ากับสอง ซึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับ pi r กำลังสองใช่ไหมครับ ซึ่ง r ก็คือสอง สองยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ สองคูณสองก็คือได้สี่ เพราะฉะนั้นสองคูณสองได้สี่ก็คือจะมาตัดกับหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้นั่นเองครับ ก็เลยได้เท่ากับ พายนั่นเองครับผม พื้นที่ตรงนี้คือพายนะครับผม และที่เราก็จะมาดูพื้นที่ส่วนอื่นกันบ้างครับ โดยเราจะมาดูจากพื้นที่นี้นะครับผม พื้นที่ส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ พื้นที่บริเวณนี้มาแล้วครับผม พื้นที่บริเวณนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ก็คือเป็นอะไรครับ เป็นสองคูณสองนั่นเองครับ ก็คือเป็นสี่นะครับผม พื้นที่แรงเงาตรงนี้นะครับ จะเท่ากับสี่ลบพายนั่นเองครับ เราได้พื้นที่ส่วนที่หนึ่งมาแล้วนะครับผมสี่ลบพาย และทีนี้เราจะมาดูพื้นที่ของส่วนตรงนี้บ้าง ซึ่งพื้นที่ของส่วนตรงนี้นะครับผมก็มาจาก พื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับ ชืบ ซึ่งเราหาพื้นที่แรงเงาตรงนี้ได้ครับ พื้นที่แรงเงาตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ ก็คือเป็น หนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิมครับผมเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับ วงกลม แต่รอบนี้วงกลมก็คือมี r เท่ากับหนึ่งหน่วยเท่านั้นเองครับผม เพราะว่า r ก็คือตรงนี้หนึ่งกับหนึ่ง เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็เลยจะได้เป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับ พาย r กำลังสองโดย r ก็คือหนึ่งใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเอง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้กับพื้นที่ตรงนี้มีค่าเท่ากันใช่ไหมครับ ตรงนี้เท่ากับหนึ่งส่วนสี่พาย ตรงนี้ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสี่พายเหมือนกัน อ่า แล้วทีนี้เราก็สามารถหาพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยครับผม พื้นที่ตรงนี้ก็คืออะไรครับหนึ่งคูณหนึ่ง ที่ตรงนี้ก็คือหนึ่งคูณหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งตารางหน่วยหนึ่งตารางหน่วย ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งตารางหน่วย ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผม พื้นที่ตรงนี้เหมือนเดิมเลย โดยพื้นที่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับผมพื้นที่ ทั้งสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม นี่ครับ จริงๆก็คือเป็นพื้นที่เหมือนกับพื้นที่ตรงนี้นั่นเองครับผม ก็คือเป็นพื้นที่หนึ่งส่วนสี่คูณกับวงกลม ที่มี r เท่ากับสอง ก็คือจะได้ออกมาเป็นที่เราหามาก่อนหน้านี้ครับ ก็คือได้ออกมาเป็นพายนั่นเองครับผม แล้วทีนี้มันจะเหลือพื้นที่ ของติ่งตรงนี้ใช่ไหมครับผมที่เราไม่ได้หา พื้นที่ของติ่งบริเวณนี้กับพื้นที่ของติ่งบริเวณนี้ ซึ่งมันคืออะไรครับ มันคือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมตรงนี้ลบกับพื้นที่ของนี่ครับหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมที่เราได้หาครับผม ก็คือเป็นพื้นที่เดียวกันกับตรงนี้เลย ก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่พาย ลบกับ ก็คือเป็นพื้นที่ตารางหน่วยทั้งหมดก็คือหนึ่งตารางหน่วยลบกับหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเองครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมเป็นพื้นที่นี่ครับคือพื้นที่แรงเงาตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดมาบวกกันนะครับ ก็จะได้ว่าเริ่มจากพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับผมก็คือเป็นสี่ลบพายนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ในข้อหนึ่ง พื้นที่หนึ่งก็คือจะเท่ากับ เท่ากับอะไรครับ ก็คือหนึ่งก็คือเป็น สี่ลบพายใช่ไหมครับ พื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ที่ผมแรงเงาเนี่ยครับสี่ลบพาย แล้วก็บวกกับตรงนี้ก็คือเป็นบวกด้วยหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสี่พาย ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม ก็คือมีพื้นที่ตรงนี้สองที่ก็คือคูณสองนั่นเองครับ สองคูณสอง แล้วก็จะมีนี่ครับพื้นที่ที่เป็นติ่งๆทั้งหมด โดยติ่งบริเวณนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งส่วนสี่พายใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็หนึ่งส่วนสี่พายก็คือบวกด้วยสองคูณกับหนึ่งส่วนสี่พาย แล้วก็บวกด้วยพื้นที่ทั้งหมดนี้คือพายครับผม แล้วก็บวกด้วยพื้นที่สองนี้ก็คือบวกด้วยสองนั่นเอง บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นบวกสอง แล้วก็เอาพื้นที่ทั้งหมดนี้มาบวกกันนั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะได้เป็นสี่ลบพายบวกกับเอาสองคูณเข้าไปด้านในก็เป็นสองลบกับ สองคูณหนึ่งส่วนสี่ก็ได้หนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ ก็คือเป็นหนึ่งส่วนสองพาย แล้วบวกด้วยอะไรต่อครับ บวกด้วยสองคูณหนึ่งส่วนสี่พายก็ได้หนึ่งส่วนสองพาย บวกด้วยพายแล้วก็บวกด้วยสองครับผม ซึ่งเราก็จะมันจะตัดกันนะครับ พายก็ตัดบวกพายก็ตัดกับลบพาย แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสองพายก็ตัดกับบวกหนึ่งส่วนสองพาย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสี่บวกสองเป็นหกบวกสองเป็นแปด ตอบว่าเป็นแปดตารางหน่วยนั่นเองครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคำตอบของข้อแรก โดยเราก็ทำการแยกหาเป็นส่วนๆไปนะครับผม โดยใช้หลักการที่เป็นเหมือนกับรูปใหญ่ลบด้วยส่วนที่ไม่แลเงา ก็จะได้ออกมาเป็นพื้นที่ส่วนที่แลเงานะครับผม โดยพื้นที่นี้ก็ได้เป็นสี่ลบพาย พื้นที่นี้ก็คือได้เป็นรูปใหญ่ลบด้วยรูปที่ไม่แลเงา ก็คือเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พายนะครับผม โดยใช้พื้นที่วงกลมเท่ากับพาย r กำลังสองนั่นเองครับ ถ้าเป็นหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับพาย r กำลังสองนั่นเองครับ แล้วก็ใช้การหาพื้นที่ของแต่ละส่วนแต่ละส่วน แล้วสุดท้ายก็เอาส่วนที่แรงเงาทั้งหมดเนี่ยที่เป็นส่วนๆมาบวกกันครับ ก็จะได้ดังนี้เลยครับผม อันไหนที่มันซ้ำก็คูณเป็นคูณสองนะครับผม ถ้าซ้ำสามอันก็ค่อยคูณสามครับ แต่ในรอบนี้มันซ้ำแค่สองอันเท่านั้น แล้วก็ได้ออกมาเป็นแปดตารางหน่วยนั่นเองครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อแรก ทีนี้ข้อที่สองก็เหมือนกันเลยครับผม แล้วก็ดูว่าพื้นที่แรงเงาตรงนี้เนี่ยจะสามารถหาได้ยังไงครับ พื้นที่แรงเงาตรงนี้จะสามารถหาได้ยังไง ซึ่งแล้วพื้นที่แรงเงาตรงนี้จะสามารถหาได้ยังไง ซึ่งพื้นที่แรงเงาตรงนี้ก็คือเหมือนกับเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ มันคือเหมือนกับพื้นที่ส่วนนี้เลย เพราะว่าเป็นหนึ่งตารางหน่วยหนึ่งตารางหน่วย แล้วก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมนั่นเอง เพราะฉะนั้นพื้นที่ของเสี้ยวตรงนี้ก็คือมีเท่ากับพื้นที่ตรงนี้เลยครับ ก็คือหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเองครับผมหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พาย ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พายเหมือนกันครับ อันนี้เรามาดูพื้นที่ติ่งตรงนี้กันดีกว่าว่าเราจะหาพื้นที่ติ่งตรงนี้ได้ยังไงนะครับผม ซึ่งพื้นที่ติ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเกิดจากอะไรครับผม เราต้องมองภาพให้ออกนะครับ มันก็คือเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้ครับผม แล้วก็มีพื้นที่วงกลมคือมีพื้นที่หนึ่งส่วนสี่วงกลมตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาตรงนี้ก็เลยเท่ากับ พื้นที่แรงเงาก็เลยเท่ากับรูปใหญ่ก็คือเป็นรูป หนึ่งส่วนสี่ของวงกลมนะครับหนึ่งส่วนสี่วงกลมที่มี r เท่ากับหนึ่งที่มี r เท่ากับหนึ่งลบกับพื้นที่สามเหลี่ยมนั่นเองครับ สามเหลี่ยมมุมฉากด้วยครับผม สามเหลี่ยมมุมฉากที่สูงหนึ่งยาวหนึ่งครับผม ลบสามเหลี่ยม สูงหนึ่ง ยาวหนึ่งก็คือจะเท่ากับหนึ่งส่วนสี่พาย r กำลังสองโดยที่ r เป็นหนึ่งนั่นเองครับ ลบกับหนึ่งส่วนสองคูณกับสูงคูณกับ ฐานก็คือหนึ่งกับหนึ่งก็คือจะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสี่พายลบกับหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับผม ซึ่ง พื้นที่ตรงนี้เท่ากับพื้นที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่พาย ลบกับหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับผม พื้นที่ตรงนี้รู้ใช่ไหมครับ มันเกิดจากอะไร เกิดจากสี่เหลี่ยมตรงนี้ลบกับหนึ่งส่วนสี่วงกลมตรงนี้นะครับผม เราก็จะได้นะครับ ข้อสองว่าข้อสอง พื้นที่สองก็คือจะเท่ากับนี่เลยครับผม เป็นพื้นที่แรงเงาตรงนี้หนึ่งส่วนสี่พาย แต่ว่ามันมันมีสองรูปใช่ไหมครับ ก็คือรูปขวาที่มันเท่ากันก็คือคูณสองบวกกับพื้นที่ตรงนี้ครับ ซึ่งมันก็มีสองรูปเหมือนกัน โดยมันก็เท่ากับสองคูณกับหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พาย เพราะว่ามันมีสองรูปเหมือนกันนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ออกมาว่าเป็นเอาสองคูณเข้าไปนะครับ จากหนึ่งส่วนสี่คูณกับสองก็เลยเหลือเป็นหนึ่งส่วนสองพาย ลบกับหนึ่งส่วนสองคูณสองก็เลยได้หนึ่งนั่นเองครับ บวกกับสองนะครับ คูณเข้าไปแล้วก็เป็นลบกับหนึ่งส่วนสองพาย ซึ่งก็เหมือนเดิมครับผมหนึ่งส่วนสองพายเนี่ยจะทำการตัดกับหนึ่งส่วนสองพายไป แล้วก็เหลือแค่สองลบหนึ่งเท่านั้นเองครับสองลบหนึ่งก็เลยได้หนึ่งตารางหน่วยนั่นเอง ก็คือคำตอบของข้อสองนะครับผม ตามนี้เลยครับ โดยพื้นที่แรงเงาก็เหมือนเดิมนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมลบด้วยสามเหลี่ยมนั่นเองครับ ก็เลยจะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสี่พายลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง แล้วตรงนี้ก็คือจากข้อก่อนนะครับผมที่เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมลบด้วยพื้นที่ของหนึ่งส่วนสี่วงกลมนะครับ ก็คือพื้นที่หนึ่งส่วนสี่วงกลมก็คือมีพาย r กำลังสองเหมือนกับข้อนี้แหละครับที่หาได้เป็นหนึ่งส่วนสี่พาย แล้วพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือหนึ่งคูณหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเอง ก็เลยเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อสามนะครับผมเราก็จะใช้จากความรู้จากข้อก่อนๆเนี่ยมาใช้ด้วยนะครับ โดยเราก็ทำการตัดแต่งซอยเหมือนปกติครับผม โดยข้อนี้นะครับ เราก็จะได้ตรงนี้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมที่มีสูงเท่ากับหนึ่งแล้วก็มีฐานเท่ากับสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็เลยได้เท่ากับหนึ่งตารางหน่วยนั่นเองครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้แหละครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับผม ก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมที่เป็นหนึ่งคูณหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสี่วงกลมที่รัศมีเป็นหนึ่งกับหนึ่งก็คือเราก็รู้เหมือนเดิมแล้วว่าเป็นหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสี่พายนะครับผม จากข้อที่แล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาตรงนี้ก็เลยได้แล้วนะครับผม แล้วก็ทีนี้ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่หนึ่งส่วนสี่ของวงกลมเลยนะครับผม ก็คือเหมือนกับตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเอง หรือถ้าอยากจะรู้มันมาอย่างไงก็คือหนึ่งส่วนสี่พาย r กำลังสอง โดยที่ r ก็คือเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับพายคูณกับหนึ่งกำลังสองก็คือได้เป็นหนึ่งส่วนสี่พายอย่างที่เราได้หาไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของอะไรครับ สี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่งตารางหน่วย ตรงนี้แหละครับ ก็คือเหมือนกับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่พาย ตรงนี้แหละครับผม ตรงนี้ก็คือคืออะไรครับ ก็คือเป็น พื้นที่สี่เหลี่ยมลบด้วยพื้นที่วงกลมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดแรงเงาตรงนี้ก็เลยจะเหมือนกับจุดนี้ก็คือเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พาย เอาละครับ เราก็มาทำการรวมพื้นที่ทั้งหมด นะครับผมก็จะได้ว่า พื้นที่ของรูปที่สามก็คือจะเท่ากับเป็นหนึ่งส่วนสี่พาย บวกกับอะไรครับ บวกกับหนึ่งบวกกับอะไรครับ บวกกับนี่ครับหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสี่พาย บวกกับอะไรอีกครับผม บวกด้วย บวกด้วยนี่เลยครับ บวกด้วยเหมือนเดิมครับผมหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พายก็คือมีสองอันใช่ไหมครับ ก็คือเราก็ทำการคูณสองเข้าไปตรงนี้ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งตารางหน่วยธรรมดาเลยใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเอง เรียบร้อยครับ แล้วทีนี้เราก็มาทำการหา ค่าออกมานะครับผม ก็คือจะได้ออกมาเป็นเท่ากับหนึ่งส่วนสี่พายบวกหนึ่งบวกด้วยสองคูณเข้าไปนะครับ ก็เป็นสองลบกับหนึ่งส่วนสองพาย แล้วก็บวกกับสองบวกกับหนึ่งส่วนสองอ๋อขอโทษครับ แล้วก็บวกกับหนึ่งบวกกับ หนึ่งส่วนสี่พายปกติครับผม ซึ่งมันก็เหมือนเดิมนะครับผม โดยพายเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสี่พายบวกหนึ่งส่วนสี่พายได้เท่าไหร่ครับ ก็คือได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสองพายใช่ไหมครับผม แล้วก็บวกหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ครับ ก็คือได้สามใช่ไหมครับผม แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสองพาย สุดท้ายบวกหนึ่งส่วนสองพายกับลบหนึ่งส่วนสองพายก็ตัดกันออกไป ก็เลยเหลือตอบว่าเท่ากับสาม ตารางหน่วยนั่นเองครับ ก็คือสามตารางหน่วยที่ได้เนี่ยก็คือมาจากการเอาพื้นที่แรงเงาแต่ละจุดมาบวกกัน โดยพื้นที่ตรงนี้คือรูปพื้นที่รูปสามเหลี่ยม พื้นที่ตรงนี้คือสี่เหลี่ยมลบกับหนึ่งส่วนสี่ของวงกลม อันนี้คือสี่เหลี่ยมเฉยๆ อันนี้คือหนึ่งส่วนสี่ของวงกลม อันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับหนึ่ง หนึ่งลบกับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมลบกับหนึ่งส่วนสี่วงกลม ก็คือเหมือนกับพื้นที่ตรงนี้ แล้วตรงนี้คือเป็นหนึ่งส่วนสี่วงกลมเหมือนกันนั่นเอง โดยพอเราเอามาบวกกันทั้งหมดก็จะได้ออกมาเป็นสามตารางหน่วยนั่นเองครับ เอาละครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับผม ข้อสุดท้ายก็เหมือนกันครับ ใช้ความรู้จากที่เราได้มาก่อนหน้านี้เลยนะครับผม โดยพื้นที่แรงเงาตรงนี้เท่าไหร่ครับ ก็คือเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมลบหนึ่งส่วนสี่วงกลมใช่ไหมครับ ก็คือเป็นหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเอง พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้เท่าไหร่ครับ ก็คือหนึ่งตารางหน่วย แล้วพื้นที่หนึ่งส่วนสี่วงกลมคือเท่าไหร่ครับ ก็คือหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเอง สามารถไปดูจากข้อก่อนๆได้เลยนะครับ ว่ามันคิดออกมาได้ยังไง ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พายนั่นเองครับผม เหมือนเดิมครับ ก็คือเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ๆนี้เลยลบกับพื้นที่ของหนึ่งส่วนสี่วงกลมครับผม แล้ว แล้วพื้นที่ตรงนี้แหละครับผมเท่ากับเท่าไหร่ พื้นที่บริเวณนี้ ก็คือหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมใช่ไหมครับ พื้นที่บริเวณนี้ก็คือหนึ่ง แล้วพื้นที่บริเวณนี้แหละครับ เอาล่ะครับ ข้อนี้จะ ใช้ทริคนิดหน่อยนะครับผม ก็คือเห็นพื้นที่บริเวณนี้ไหมครับ แล้วก็เห็นพื้นที่บริเวณนี้ไหมครับผม เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของสองตรงนี้นะครับผม มันเท่ากันนะครับผม อ่า น้องๆอาจจะไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มันเท่ากันจริงหรือเปล่า หรือว่าพี่มั่วน้องๆเนี่ยสามารถลองวัดดูได้เลยนะครับผม แล้วก็จะพบว่า อ่า บริเวณนี้ก็คือเท่ากับตรงนี้ แล้วก็บริเวณนี้ก็คือเท่ากับตรงนี้นั่นเองครับ ก็คือเราสามารถเอาตรงนี้มาโปะตรงนี้ได้ แล้วก็จะได้พื้นที่รวมเป็นหนึ่งนั่นเองครับผม รวมพื้นที่เป็นหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะจบอย่างสวยสดงดงามเลยใช่ไหมครับผม โดยจะได้พื้นที่ออกมาเป็นดังนี้ครับ ก็คือ พื้นที่ของรูปที่สี่ก็คือจะเท่ากับนี่ครับหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พายเราก็ดูนะครับว่าหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่พายเนี่ยมีกี่จุดก็คือมีหนึ่งจุดมีสองจุดเราก็ทำการคูณสองเข้าไปนะครับผมคูณสอง แล้วบวกด้วยอะไรต่อครับบวกด้วยหนึ่ง หนึ่งซึ่งหนึ่งบวกหนึ่งก็คือเป็นสองใช่ไหมครับผมก็คือบวกสองแล้วบวกด้วยอะไรอีกก็คือหนึ่งส่วนสี่พายที่มีสองอันก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่พาย คูณสองนั่นเองครับเพราะมีสองอันแล้วก็อันสุดท้ายก็คือการเอารูปนี้มาประกบกับรูปนี้เท่านั้นเองก็คือเป็นการบวกไปอีกหนึ่ง ครับผมอ่าแล้วเราก็มาคิดเลขกันเลยดีกว่าโดยสองคูณกับหนึ่งลบหนึ่งสี่พายก็เป็นสองลบกับหนึ่งส่วนสองพายใช่ไหมครับบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งส่วนสองพายเพราะเอาสองคูณหนึ่งส่วนสี่นั่นเองแล้วก็บวกด้วยหนึ่งซึ่งนะครับผมพอเราบวกออกมาเนี่ยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองกับบวกหนึ่งส่วนสองก็ตัดกันแล้วก็เลยเหลือแค่สองบวกสองบวกหนึ่งก็คือเป็นห้าตารางหน่วยเท่านั้นเองเอาล่ะครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการคิด พื้นที่ของทั้งสี่ข้อนะครับผมโดยในข้อสุดท้ายก็คือจะใช้เหมือนเดิมนะครับผมว่ารูปนี้คือสี่เหลี่ยมลบหนึ่งส่วนสี่วงกลมรูปนี้หนึ่งส่วนสี่วงกลมแล้วก็มีการใช้ทริคก็คือเอารูปนี้มาแปะรูปนี้ให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่นั่นเองครับผมแล้วก็บวกลบพื้นที่ออกมาก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ นะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับที่ให้ความสนใจกับ สิ่งที่พี่ได้ทำการสอนไปทั้งหมด โดยมันจะเป็นการที่เราเนี่ยเหมือนกับมี concept ที่ว่าเราสามารถคิดออกมาเป็นเอารูปใหญ่เนี่ยลบรูปที่ไม่ถูกแรงเงาก็จะได้เป็นรูปที่แรงเงาใช่ไหมครับหรือจะทำการลองย้ายตำแหน่งของรูปแต่ละรูปมาให้เกิดเป็นรูปแรงเงาที่สามารถหาพื้นที่ได้ก็ได้โดยในรูปหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถหาพื้นที่ทั้งหมดได้โดยดูว่าตรงไหนเป็นหนึ่งส่วนสี่วงกลมตรงไหนเป็นสี่เหลี่ยมลบหนึ่งส่วนสี่วงกลมมี R ของวงกลมเท่ากับเท่าไหร่เราก็สามารถหาพื้นที่ออกมาได้นะครับผมจนเราก็ได้พื้นที่ออกมาเป็นดังนี้เลยครับ ข้อสองเองเราก็ได้ทำการเอาความรู้ที่ได้เนี่ยก็ไปใช้ต่อโดยพื้นที่แรงเงาตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ของหนึ่งส่วนสี่วงกลมลบสามเหลี่ยมแล้วเราก็ทำการคิดเลขคิดเลขออกมาเหมือนกับปกตินะครับผมแล้วก็ทำการบวกลบกันนั่นเองครับแล้วข้อสามก็เหมือนกันครับผมข้อสามเราก็ทำการดูพื้นที่แรงเงาเท่ากับเท่าไหร่เท่าไหร่ พื้นที่ส่วนที่ไม่แรงเงาเสียรูปนี้ก็คือเหมือนกับเป็นข้อแรกๆข้อสองข้อสามที่แบบเท่ากับสี่เหลี่ยมลบหนึ่งส่วนสี่วงกลมอย่างนี้เราก็เลยทำการคิดเลขออกมาได้หมดเลยครับ แล้วก็จบที่ข้อสี่ที่มีการใช้การโปะรูปนั่นเองครับผมแล้วก็ใช้ความรู้จากข้อต่างๆทั้งหมดที่ได้ผ่านมานั่นเองครับแล้วก็ได้เลขออกมาดังนี้แล้วก็จบเลยครับผม ก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้รับเอา concept นี้ไปใช้ตลอดนะครับผม แล้วก็สามารถเอาการเอารูปเนี่ยมาโปะกันได้เพื่อหาพื้นที่ได้ง่ายนั่นเองครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคำถามข้อนี้ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาสอนน้องๆทุกคนใครมีอะไรสงสัยเนี่ยถามมาได้เลยนะครับพี่จะไปตอบให้แน่นอนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจและก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง